ถ้าคุณยังจำพิทักษ์และสิทธิ์ได้ สิทธิ์ยังตามไปทุกที่ไม่ว่าจะไปไหน เอ๊ะ ทำไมปีนี้นายดูเปลี่ยนไปอ่ะ
เราอัปเกรดมาหล่อไหมอะ
<laughs> นายเปลี่ยนไป นายจะไม่อยู่กับเราแล้วใช่ไหมสิทธิ์ <laughs>
เรายังอยู่กับนายเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือย้ายสิทธิ์ได้ง่ายกว่าเดิม เจ๋งเปล่า นายเลือกเปลี่ยนหน่วยบริการประจำผ่านทางมือถือได้ทันทีเลยนะ ได้ทั้งระบบ Android และ iOS
โอ้ว้าว ดีงามหลาย ง่ายง่ายแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสปสช.ก็เปลี่ยนหน่วยบริการได้ทันที ประหยัดทั้งเวลาและการเดินทาง
นี่พิทักษ์เราแนะนำเพื่อนให้นายรู้จักคนหนึ่งเอาไหม
ใครอะเราเอง นายเปลี่ยนหน่วยบริการผ่านทางไลน์ก็ได้นะ easy สุดๆ ว้า สุดยอดไปเลยเพื่อน สแกนเลยทั้งระบบ Android iOS และ Line Official Account สปสช.สแกนเลย ผู้ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ สามารถใช้สิทธิ์เปลี่ยนหน่วยบริการประจำได้ 4 ครั้งต่อปีงบประมาณ ยังมีเรื่องสุขภาพและสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอีกมากที่คุณควรรู้ เพื่อดูแลตัวคุณเองและคนในครอบครัว เพียงรู้สิทธิ์และใช้สิทธิ์ได้อย่างถูกต้อง หรือโทรสายด่วนสปสช. 1330 เพื่อขอรับคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่พร้อมให้บริการดุจญาติมิตร ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง
สวัสดีครับทุกๆคน
สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกันในรายการบ้านเลขที่ 1330 ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปั๊บนะคะ
ไอครับ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในชื่อตอนลงทะเบียนง่ายๆ ผ่านไลน์สปสช.ค่ะ
ครับผมวันนี้เราสองคนนะครับจะมาพบกันทุกวันพุธที่2และ4ของทุกเดือนจาก Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับพร้อมพี่ร่ามแปลภาษามือที่ได้รับความร่วมมือจากศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทยหรือ TTRS ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ล่ามนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ซึ่งรายการบ้านเลขที่ 1330 ของเราก็จะมาคอยอัปเดตนะคะ เรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆ เกี่ยวกับสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้ทุกๆคนได้ทราบกันนะคะ รับรองว่าสาระความรู้ดีๆอะค่ะที่เรานำมาฝากนะคะ ในทุกๆ ครั้งเป็นประโยชน์ต่อทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาในวันนี้อะค่ะ เดี๋ยวเรามาทักทายแฟนๆรายการกันก่อนเนอะไอซ์เพราะว่า
ได้ครับ
ช่วงนี้นะคะ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยม มากๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับแฟนๆรายการเป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้สบายดีกันไหมครับ
ค่ะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้นะคะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเป็นหวัดบ่อยเนอะอย่างที่บอกไปเนอะเพราะว่า
ใช่ครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ
สุขภาพร่างกายค่ะต้องแข็งแรงก่อนเนอะ
แข็งแรงใช่ครับ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะมาแนะนำอย่างที่เกริ่นไปในชื่อตอนนะคะการลงทะเบียนเปลี่ยนย้ายหน่วยบริการใหม่ก่อนหน้านี้เราก็ได้มาแนะนำการย้ายผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชันของสปสช.ไปแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะเรามีอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ใกล้ตัวทุกๆคนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคนไทยใช้ไลน์กันเยอะมากๆนะคะทุกวัยเลยก็ว่าได้นะคะอย่างเช่นของปั๊บอะค่ะยายปั๊บก็จะชอบส่งเป็น
สติกเกอร์
รูปภาพใช่รูปภาพสวัสดีตอนเช้าวันจันทร์วันอังคารอย่างนี้ เห็นไหมคะแสดงว่าทุกกลุ่มวัยเลยที่เล่นไลน์นะคะเพราะฉะนั้นสปสช.ก็ทำในช่องทางการลงทะเบียนเข้ามาเพื่อตอบโจทย์กับประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วในวันนี้ค่ะถ้าฟังแล้วใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมจากที่เราสองคนนะคะแนะนำไปนะคะก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราสองคนตอบไม่ทันจะมีแอดมินคนสวยนะคะคอยทัก inbox ไปตอบอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับงั้นเรากลับมาที่เราจะมาเล่าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะครับในเรื่องการลงทะเบียนผ่านทางช่องทาง
ค่ะ
LINE นะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเดี๋ยวเราทบทวนกันก่อนว่าทำไมเราต้องมาเพิ่มเพื่อนหรือเป็นเพื่อนกับทางไลน์ของทางสปสช.นะครับปั๊บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมและไลน์ของเราทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าแฟนรายการได้เพิ่มเพื่อนทางไลน์ของทางสปสช.แล้วนะครับสิ่งที่จะได้รับคือผู้ที่ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสิทธิบัตรทองนะครับท่านสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วนะครับช่วยให้คุณเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของสิทธิบัตรทองโดยเราเพิ่มเพื่อนพิมพ์ช่องค้นหา
ค่ะ
Line ID นะครับ @nhso หรือจะสแกน QR Code ตามรูปภาพที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยครับ
ค่ะ
เมื่อเราเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับจะมีเมนูดังนี้ 1. ตรวจสอบสิทธิ์ 2. ประสานงานรับเรื่องร้องเรียน 3. เปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเอง 4. ติดต่อเจ้าหน้าที่สายด่วนสปสช. 1330 และ 5. สามารถแชทคุยสนทนากับน้อง UC ได้ครับ
โอ้โฮแบบนี้เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยนะคะไอซ์จากที่ไอซ์พูดมาค่ะแค่ add ไลน์ของสปสช.ไปอะค่ะก็สามารถที่จะได้ รับความรู้ดีๆนะคะแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ใกล้ๆตัวได้เลยนะคะค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนอะเป็นการ save ค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอะค่ะไม่สะดวกช่องทางไลน์นะคะการลงทะเบียนยังสามารถไปที่จุดรับลงทะเบียนของสปสช.ได้เหมือนเดิมเลยถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็ไปติดต่อที่สำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครภายใน 19 เขตใกล้บ้านได้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่พื้นที่ต่างจังหวัดอะค่ะก็สามารถติดต่อที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือโรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้านได้เลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เรามาเริ่มขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ ผ่านทางช่องทางไลน์
ค่ะ ค่ะ
โดยเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาอย่างที่เรียนแจ้งนะครับ
ค่ะ
@nhso ครับ หลังจากนั้นคลิกคำว่าเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเองนะครับหลังจากนั้นอ่านเงื่อนไข
ค่ะ
ข้อตกลง และกดยอมรับ
ค่ะ
ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน จะขึ้นต้นด้วยตัวภาษาอังกฤษ 2 ตัว และมีตัวเลขอีก 10 หลักนั่นเองครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้คู่กับ LINE เพื่อขอรับรหัส OTP เข้าใช้ยืนยันในแอปพลิเคชัน LINE ครับ
ใช่ค่ะ ก็เมื่อได้รับนะคะเป็นรหัส OTP ให้ใส่ยืนยันไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในการเลือกที่อยู่นะคะ ระบบเขาก็จะถามค่ะว่าที่อยู่ปัจจุบันตรงกับที่อยู่หน้าบัตรประชาชนหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงหรือว่าไม่ตรงก็สามารถเลือกตามไอคอนที่ปรากฏที่หน้าตัว LINE ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็ถ้าหากตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะคะในระบบเขาก็จะให้ถ่ายรูปนะคะบัตรประจำตัวประชาชนนะคะจากกล้อง หรือถ้าเกิดว่ามีใครมีไฟล์เก็บไว้ในโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วก็สามารถแนบไฟล์ลงไปได้เลย จากนั้นนะคะให้ถือเป็นตัวบัตรประจำตัวประชาชนนะคะคู่กับหน้านะคะ ตามที่ไอได้สาธิตอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็คล้ายๆ ถ้าเกิดภาษาเราก็จะเรียกว่าเซลฟี่เนาะ
เซลฟี่
เซลฟี่หน้าเรากับบัตรประชาชนนะคะ พออัปโหลดภาพเสร็จแล้วอะค่ะ ก็จะถึงของการตรวจสอบข้อมูลที่อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วที่อยู่อะค่ะไม่ตรงกันก็สามารถติดต่อมาที่สายด่วน 1330 ของเราได้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปในระบบเขาก็จะมีให้เลือกหน่วยบริการนะคะ บัญชีเครือข่ายที่สามารถเลือกลงทะเบียนได้นั่นเอง เจ้าหน้าที่ก็จะรับข้อมูลการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะมีข้อความส่งไปทาง LINE อะค่ะว่าสถานะการลงทะเบียนตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนแล้ว แล้วก็รออนุมัตินะคะ ซึ่งสิทธิ์จะเกิดขึ้นทุกวันที่ 15 แล้วก็ 28 ของเดือนนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับและกรณีนะครับถ้าที่อยู่ไม่ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
ก็ดำเนินการลักษณะเดียวกันเลยนะครับปั๊บ
ค่ะ
แต่เลือกคำว่าไม่ตรงและให้เพิ่มหลักฐานแสดงที่อยู่ของตนเองเช่นหนังสือรับรองของเจ้าบ้านหนังสือรับรองของผู้ว่าจ้างหรือนายจ้างนะครับหรือหนังสือของผู้นำชุมชนหรือเป็นสัญญาเช่าที่พักหรือใบเสร็จค่าสาธารณูปโภคก็สามารถใช้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็โอ้โฮเรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยเนาะสปสชเนี่ยได้มีการอำนวยความสะดวกนะคะให้กับประชาชนได้เข้าถึงนะคะในเรื่องของการลงทะเบียนมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ
นึกขึ้นมาได้ว่าอยากย้ายสิทธิ์ก็หยิบมือถือขึ้นมาย้ายสิทธิ์ได้เลยไม่ต้องลางานหาเวลาไปนะคะติดต่อที่จุดรับลงทะเบียนนะคะโอ้โหและสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วเนอะ
โอ้ยหมดแล้วเหรอครับปั๊บเสียดายจังเลยนะครั่บ
ใช ค่ะอย่างที่บอกกันไปเนอะว่าเราเนี่ยมีสาระดีๆนะคะมาฝากกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการลงทะเบียนในวันนี้ผ่านทาง LINE อะค่ะทางสปสช.ก็ได้มีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะให้เข้าถึงในการลงทะเบียนมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะแล้วนึกว่าอยากจะย้ายสิทธิ์นะคะก็สามารถที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาลงทะเบียนหรือว่าย้ายสิทธิ์ได้เลยเนอะ
ได้ทันทีเลยใช่ครับ
ใช่ค่ะก็ในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีคำถามนะคะสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถ inbox มาสอบถามกับทางแอดมินได้เลยหรือจะติดต่อที่สายด่วนสปสช1330ตลอด24ชั่วโมงนะคะค่าบริการก็ถ้าใช้เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ15นาทีต่อ1บาทโทรศัพท์บ้านครั้งละ1บาทเท่านั้นค่ะก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆนะคะเกี่ยวกับสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในวันนี้ก็ไปจริงๆแล้วนะคะปั๊บกับไอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย